สวัสด <speaking in West Virginia> <ing Mechan ics> ีค่ะวันนี <speaking in West Nigeria> ้ก <seasoning> ็ให้เอิร <assistant> okay. <speaking in West derivatives> ์ลซามนอิดากกวันลีวอร์มวอมวอร์มเนสฟอดติกราเดคันแชร์อะไรนะตัดจีฟาร์มไม่ได้ช่วยฟาร์มกราเดย์แมนช่วยใครกราเดเก็บบุญนี้ยามมาสุดท้ายแม่ทุกเกอบทุยเตซิตีซิี่ไหนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็พาทุกคนมาที่ มาเที่ยวซิตี้นะคะห้างซิตี้นะคะที่ใกล้บ้านพี่เองนี่แหะคะ่ะเพราะไม่มันร้อนเหลือเกินนะคะวันนี้มันร้อนอบอ้าวยังไงก็บอกไม่ถูกนะคะจนพี่ทนไม่ไหวแล้วค่ะร่างกายพี่จะแย่มากๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เออก็เหมือนที่บอกนะคะเออไอเบร y ี I ้เบรีฮอตทูเดย์เน็ตตันชัดตเอท in my home, about 50 grid so i cannot stay inside home so every young hello so i have to uh, take my husband to come here in the shopping center in the tronam not long not long not long from away my house is is here in the city city. I go to in the building. So we come. Like, we come. Escalate uh, me to the city city. So we come to see some little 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 dark, okay? Little little time to city okay. city. Little time. Travel to city city. shopping center in front of me, okay? Every young. is สตร์เ too, too very hot to me and my husband here yeah. so ท่าท่าสามีไม่ด e m o อท่าสามีไม่ดีหรอค I have to, it too hot to me very hot and I get very sick if I very hot ก็เหมือนที่พี่บอกนะคะพี่อยู่ร้อนๆไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่พี่เป็นโรคนี้นะคะพี่ต้องหาที่เย็นๆค่ะก็เรามาคุยกัน e p พีสนะคะว่าซิ t ิซิตหน้าตาเป็นยังไงนะคะที่ซอแนแอมนี้ค่ะวันนี้เราก็พี่ริดาพามาเที่ยวช้อปปิ้งทินเทอร์ซิ t ิซินะคะก็แค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันตอ่ออีพีหน้านะคะสวัสดีค่ะ